สวัสดีค่ะพบกับแอดมินเบลซิ่งคนสวยเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะคะอ่าเรามาทำความรู้จักคุณลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ แนะนำคุณ สุรไทยค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มากับคุณสราวุธเนาะรับรถรุ่นแคปโปนะคะ พร้อมแต่งซิ่งเลยนะคะ หล่อๆเลยเนาะ สอบถามนิดนึงค่ะ การบริการของพี่เบลเป็นยังไงบ้างคะ ลูกค้า
เอกสารเอกสารได้ไวดีครับ
ค่ะ ก็คือเอกสารในเรื่องของไฟแนนซ์นะคะ ก็คือเอกสารไม่ยุ่งยากเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ไฟแนนซ์อนุมัติไวด้วย
ครับ
จ้ะแล้วก็โปรโมชั่นก็โดนใจพร้อมแต่งซิ่งเลย
ครับ
ค่ะในส่วนของท่านใดนะคะที่สนใจนะคะโปรโมชั่นนะคะ ISUZU แต่งซิ่งนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาหาเซลเบลได้เลยนะคะ รวมถึงไม่ว่าจะกังวลเรื่องอการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะคะ ก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้เลย วันนี้นะคะในนาม ISUZU ซอแสงมงคลนะคะ ก็ขออวยพรให้คุณสราวุธนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ ใช้รถคันนี้นะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปส่งมอบรถให้คุณสราวุธก่อนจ้า บ๊ายบาย จะไม่บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย